สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำรองเท้าไก่กันนะคะ วัสดุง่ายๆของเรานะคะ ก็คือ ยางในรถนะคะ แล้วก็เหรียญห้า แล้วก็ดินสอสีนะคะ ในการทำ หลังจากนั้นเราก็จะใช้เหรียญห้านะคะ วาดเป็นวงกลมสี่วง ซ้อนกันนะคะ แบบนี้ ข้อดีในการทำรองเท้าให้ไก่ใส่นะคะ นอกจาก ไก่จะไม่เจ็บเท้าแล้วนะคะ ป้องกันบาดแผลต่างๆที่เกิดขึ้น และที่สำคัญก็คือเป็นอะไรที่เราสามารถทำเองได้จาก ยางในรถมอเตอร์ไซค์นั่นเองนะคะ เพราะว่ายางในรถมอเตอร์ไซค์ก็คือมันจะนิ่มและยืดหยุ่นได้ดีนะคะ และการใช้เหรียญในการทาบเป็นวงกลมสี่วงซ้อนก็ง่ายสำหรับการตัด เราไม่ต้องหาวัสดุอุปกรณ์อะไรให้มันยุ่งยาก แล้วก็ เหมาะกับขนาดเท้าไก่ทุกตัวนะคะในเล้า ขนาดไซส์นี้ดีมากๆค่ะ หลังที่เจ้าหลังหลังจากที่เราวาดวงกลมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตัด ตามรูป รองเท้าไก่นี้เราก็ทำเป็นคู่นะคะ นี่นะคะ ก็ตัดตามแบบเลย โค้ง ตรงกลางนี้ไม่ต้องตัดนะคะ เพราะว่าเราจะเอาไว้เชื่อมต่อสำหรับ ไอ้ รัดเท้าไก่ค่ะ ตัดโค้งงอตามรูปแบบนี้นะคะ ตามที่เราวงกลมไว้ ก็เป็นการทำง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยากนี่นะคะ ข้างแรก หลังจากนั้นเราก็จะตัดเป็นแบบนี้นะคะ เคล็ดลับในการตัดอีกอย่างหนึ่งก็คือใช้กรรไกรนะคะ ที่มีความคมพอสมควรในการตัดแล้วก็จะง่ายมาก นี่นะคะ ตัดเสร็จแล้วก็จะหน้าตาแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็จะพับยางนะคะ พับยางแล้วก็กริบด้วยกรรไกร เราจะทำเส้นขอบบางๆนะคะ เพื่อที่จะให้สวมขาไก่ได้นั่นเองค่ะ หลังจากที่เราตัดแบบนี้เราก็สอดกรรไกรตัดแล้วก็ ตัดเป็นวงกลมนะคะ เป็นรูโบ รองเท้าไก่แบบนี้ดีอย่างไรก็คือมีความยืดหยุ่นแล้วก็ที่สำคัญคือกันหนามตำ ขาไก่ได้เป็นอย่างดีค่ะ และที่สำคัญก็คือไม่ร้อน แล้วก็ทำได้ง่าย วัสดุที่บ้านเราก็คือ ยางในรถนั่นเองนะคะ เพราะว่าบ้านใครก็มีทั้งนั้นไม่ต้องซื้อ เพราะซื้อคู่หนึ่งก็ค่อนข้างจะมีราคาสูงพอสมควร ฉะนั้นเราได้แบบนี้มานะคะ ทำแล้วใช้ได้จริงค่ะ ก็เป็นอะไรที่ไม่ยุ่งยากนะคะ ทำง่ายๆแค่วัด เราไม่ต้องใช้ไม้บรรทัดใช้เหรียญอย่างเดียวค่ะ นี่เสร็จเรียบร้อย หน้าตาก็แบบนี้เลยค่ะ ลองทำกันดูนะคะ ไม่ยากแล้วก็ขั้นตอนก็แสนง่าย ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมค่ะ